อ้าวหาเมนูง่ายๆกินดีฝ่าเนอะอากาศร้อนๆนี้จัดไปค่ะ ต้มจืดนะจ๊ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ใส่ผงปรุงรสเลยนะจ๊ะจำนวนไม่เยอะค่ะ เป็นซอสฝาเขียวนะคะ อร่อยฟินๆค่ะ นี้ใส่สามเกลอนะคะ ก็ใส่สาหร่ายลงไปเลยนะจ๊ะนี่จ้า อร่อยค่ะ แป้งมันทำให้นุ่มนะจ๊ะทำให้นุ่มจ้า นวดค่ะ นวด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  นี่ค่ะ เอามาตีนะคะ ใส่ซอสไปนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะใส่ผักทำไมถึงใส่ผักก่อนใส่หมูล่ะ อยากกินผักไปเปื่อยนุ่มๆจ้า ใส่หมูใส่สาหร่ายเลยนะคะ หมูที่เราทำตีไว้เมื่อกี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ใส่เลย ใส่หมูนะคะ ปั้นเป็นลูกกลมๆนะคะ ใช้มือนี่แหละ เราทานเองเนาะ นี่ค่ะ ใส่สาหร่ายปรุงรสไปเรียบร้อยเลยค่ะ ปรุงรสจ้า นี่จ้า ใส่ไปใส่ไป ให้รสชาติเข้มข้น ค่ะยีนะจ๊ะยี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 ปาดลงไป อร่อยฟินฟิน เป็นอันว่าเสร็จนะคะ นี่ค่ะ อร่อยฟินฟินนะคะ ต้องใช้คำว่าฟินฟินจริงๆ อร่อยค่ะ อร่อย